ตามที่เขาบอกเมื่อกี้นะครับ 0 นะครับ หรือว่า 06089 นะครับ 83 5204 นะครับนะก็คือเบอร์นี้นั่นเอง โอเคนะครับ คุณครูก็ขอจบหน้าที่ 24 นะครับ ผมไปต่อหน้าที่ 25 ครับ โอเคครับ มาเรียนกันต่อหน้าที่ 25 นะครับนะซึ่งคุณครูได้เตรียมเอกสารไว้จนถึงหน้า 25 นะครับ วันนี้สำหรับนักเรียนชั้นม.3 นะครับ ก็ใคร่ขอประชาสัมพันธ์นะครับนะว่าตอนนี้คุณครูได้นำเอาหนังสือ Close Up นะครับม.1 ม.2 ม.3 มาสอนในช่อง krunan Channel แล้วนะครับนะนักเรียนที่ใช้หนังสือเล่มนี้อยู่นะครับ ก็เข้ามาชมคลิปคุณครูได้เลยนะครับ หน้าที่ 25 นี้นะครับเป็นบทสนทนานะครับนะคือ work with partner ให้นักเรียนทำงานกันเป็นกับเพื่อนนะครับนะคือแยกกัน 2 คนนะครับ จับคู่สนทนากัน โดยให้จับคู่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 กับข้อ A ถึงข้อ E นะครับ ซึ่งคุณครูได้นำข้อ 1 ถึงข้อ 5 มาวางให้เห็นชัดเจนนะครับนะแต่ข้อ A ถึงข้อ E เนี่ยคุณครูเขียนทับเสียแล้วนะครับ ซึ่งคุณครูก็นำมาตอบให้แล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ค่อยดูในหนังสือนะครับนะว่า no it is not เนี่ยอยู่ในข้อ A หรือข้ออะไรนะครับ ระหว่าง A ถึง E นะครับ เอาเป็นว่าคุณครูนำมาเฉลยให้แล้ว แล้วก็แปลให้นะครับแซมคุยกับโจนะครับนะแซมถามว่า Is there any bus station in the city center นะครับ แปลว่ามีนะครับ สถานีรถบัสในศูนย์กลางของเมืองบ้างหรือเปล่านะครับ บ้างหรือไม่ โจก็เลยตอบว่า no it is not in the center นะครับ ไม่มีป้ายรถเมล์ในศูนย์กลางเมืองเลย ในใจกลางเมืองเลย You have to take the underground นะครับ คุณต้องโน่นนะครับ ลงไปชั้นใต้ดิน to get there เพื่อที่จะไปป้ายรถเมล์นะครับ ป้ายรถเมล์อยู่ใต้ดินหมดเลยนะครับ แซมเลยถามว่า where do I get off แล้วฉันจะไปลงรถที่ไหนนะครับ โจก็เลยว่า you go to Victoria คุณต้องไปที่เมืองวิกตอเรียก่อนนะครับ From there จากเมืองวิกตอเรียนะครับ It is a short walk คุณต้องเดินอีกเล็กน้อยนะครับนะ ก็จะถึง the bus station แซมบอกว่า where is the nearest underground station แล้วสถานีรถไฟใต้ดินนั้นนะครับ ที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหน โจก็เลยว่า go down this road นะครับ ให้ลงไปตามถนนเส้นนี้นะครับ แล้วก็ให้ turn right ให้เลี้ยวขวา at the traffic light ที่ไฟจราจรนะครับ เมื่อเดินไปถึงสี่แยกไฟจราจรก็ให้เลี้ยวขวา แล้วชั้นใต้ดินนะครับก็จะ is your on your left ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือของคุณนะครับ แซมก็เลยว่า Where do I buy ticket? แล้วฉันจะซื้อตั๋วได้ที่ไหน โจก็เลยบอกว่า You can't buy tickets. คุณไม่สามารถซื้อตั๋วได้นะครับ แต่นะครับ you have to คุณจำเป็นต้องซื้อ a card นะครับ ให้ซื้อการ์ดนะครับนะไม่ได้ซื้อตั๋ว การ์ดนั้น called นะครับ ถูกเรียกว่า an oyster card ก็คือเรียกว่า oyster card นั่นเองนะครับ การ์ดนี้ก็เอาไปเสียบเพื่อหักค่าโดยสารได้เลย แซมก็เลยว่า Can I get one at the station? ฉันสามารถซื้อตั๋วหรือว่าซื้อการ์ดนั้นสักหนึ่งใบได้ที่สถานีเลยหรือเปล่า แซมก็โจก็เลยบอกว่านะครับ yes สามารถซื้อได้ที่สถานีรถไฟหรือนะครับคุณ you can buy คุณสามารถซื้อ one ก็คือซื้อการ์ดได้นะครับนะ one ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าซื้ออันเดียวนะครับ ซื้อกี่อันก็ได้ one ในที่นี้คือแทนการ์ดนะครับนะสามารถซื้อการ์ดเหล่านั้นได้จากนะครับ the shop on the corner ร้านที่อยู่หัวมุมถนนนั้นก็มีจำหน่ายแปลว่าอย่างนั้นนะครับ แซมก็เลยบอกว่า thanks ขอบคุณมากๆ โอเคนะครับ นี่คือคำแปลนะ คุณครูแปลให้รวดเร็วเลย แล้วก็มาถึง idea focus นะครับ Idea focus เขาบอกว่า when เมื่อ you are lost in a new city you are lost หมายว่าคุณหลงทางนะครับใน new city ก็คือในเมืองใหม่ที่คุณไปนะครับ คุณไม่เคยไป Do you prefer to use a map? คุณนะครับชอบ prefer แปลชอบที่จะใช้แผนที่หรือใช้โทรศัพท์ หรือใช้ ask someone direction หรือใช้การถามทิศทางจากใครบางคน ชอบแบบไหนดีนะครับ เมื่อคุณหลงทางคุณจะใช้วิธีการแบบไหนดี คุณครูก็เลยตอบให้ว่านะครับ It depends on the situation. มันขึ้นอยู่กับแล้วแต่สถานการณ์นะครับ For example ตัวอย่างเช่น if we drove past not far away ถ้าเกิดเราไปในสถานที่นั้นไม่ไกลเกินไปนะครับ ขับผ่านไปไม่ไกลเท่าไหร่ we should เราควรที่จะ ask someone ถามคนใกล้ๆแถวนั้นนะครับ หรือ use หรือให้ใช้ GPS on phone GPS ในโทรศัพท์ But แต่ว่านะครับ now nobody use map ตอนนี้นะครับไม่มีใครใช้แผนที่แล้วนะครับ นี่คือคำแปล โอเค มาข้อที่สองนะครับ Young people วัยรุ่นโดยทั่วไปนะครับ cannot use จะไม่ใช้แผนที่ or compass หรือว่าเข็มทิศนะครับ And they และพวกเขา don't look around ก็ไม่ได้ดูไปรอบๆ to try เพื่อที่พยายามดู and remember a route แล้วก็จำทิศทาง เด็กนะครับไม่ใช้แผนที่และก็ไม่ใช้เข็มทิศและก็ไม่ได้ดูรอบๆข้างทางนะครับ เวลาเดินทางไปไหนเพื่อจำทิศทางเอาไว้ว่าคราวหน้ามาจะได้ไม่หลง Do you agree คุณเห็นด้วยหรือไม่กับพฤติกรรมของเด็กที่เล่ามาดังกล่าว So if so ถ้าเห็นด้วยดังนั้นนะครับ is it bad มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือเปล่าที่นักเรียนหรือที่เด็กเหล่านั้นไม่จำหนทางไว้บ้าง Why why not ทำไมนะครับ เพราะอะไรนี่คือข้อ 2 นะครับนะคำแปล คุณครูก็ตอบให้ว่า yes นะครับ I do ฉันก็เห็นด้วยนะครับกับคำพูดดังกล่าว I agree ฉันเห็นด้วยนะครับว่า teenager เด็กๆวัยรุ่นนั้น doesn't look around ไม่ค่อยดูไปรอบถนน เพื่อที่จะ try พยายามที่จะ remember a route จำทิศทางในการเดินรถ If ถ้าหากว่านะครับ phone โทรศัพท์ doesn't work don't work โทรศัพท์เสียหรือไม่ทำงานขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ it is a big problem for them มันก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขานะครับ ในการที่จะ find a place to go ในการที่จะหาทิศทางหรือหนทางที่จะไปนะครับ สถานที่ที่จะไปเพราะโทรศัพท์ก็เสียไปแล้วนะครับ แผนที่ก็ไม่มีทางก็ไม่ได้จำ so that นะครับ ดังนั้นso ดังนั้น they should pay attention นะครับ เด็กๆควรที่จะให้ความสนใจนะครับ to the route นะครับ ควรให้ความสนใจในการดูทิศทางด้วยนะครับนะเวลาไปไหนๆก็เผื่อว่าจะได้จำเอาไว้แล้วนะครับ แล้วหลงทางก็จะได้สอบถามเขานะครับนะ นี่คือความคิดเห็นของครูอภินันท์นะครับสำหรับ Idea Focus สำหรับหน้า 25 นี้นะครับ เป็นว่านะครับนี่คือการเรียนแบบครูอภินันท์นะครับ คือนำมาแปลให้นะครับนะทุกคำศัพท์ แล้วก็แปลให้ทุกประโยคนะครับ บอกหลักไวยากรณ์ให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนนะครับ เห็นว่าการเรียนแบบนี้นะครับ ได้ความรู้ก็ให้บอกต่อนะครับนะ ให้ท่านผู้ชมหรือว่านักเรียนที่ใช้หนังสือเล่มนี้ทั่วประเทศนะครับ เข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งเป็นช่องสอนวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้ครูอภินันท์ก็ขอจบการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอความสวัสดีจงมีแด่ทุก